รำคู่ รื่นเริงสำราญดอกไม้บานเมื่อยามเช้าตรู่ทำไมถึงจะได้รำคู่เป่าคาถาช่วยพาครูฉันอยากได้ชมตรูมารำคู่เคียงกัน เธอจ๋ายืนยิ้มอยู่ทำไมอย่าเข้ามาใกล้ๆประโยชน์ชายตาหวานมาเถิดรำคู่เคียงกัน มาเถิดรำคู่เคียงกันและทำไมปล่อยฉันให้รำเดียวเดียวได้
วัตถุประสงค์ของการจัดงานค่ะขอเรียนเชิญ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกับผมในนามของคณะกรรมการจัดงาน แสดงสินค้าโอท็อปของดีเมืองลพบุรีขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแสดงสินค้าโอท็อปของดีเมืองลพบุรีในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้มีกำหนดการจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ณ โครงการตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ โดยมีพื้นที่ในการจัดงานซึ่งเป็นลานอเนกประสงค์ประมาณ 5 ไร่ และมีห้องจำหน่ายสินค้าในโครงการทั้งหมด 120 ห้อง รวมเนื้อที่ทั้งหมด 75 ไร่ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกัน รวมถึงเป็นการสนับสนุนสถานที่ให้ชุมชนได้มีที่จำหน่ายสินค้าและการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อสาธารณประโยชน์ 3. เพื่อให้ชุมชนมีรายได้ในการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง ผลไม้ประจำท้องถิ่นตลอดจนงานฝีมือต่างๆ 4. เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เรื่องการผลิตการตลาดเพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพผลิตภัณฑ์และรวมถึงช่องทางในการตลาดต่อไป และ 5. เพื่อให้ประชาชนทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวและผู้คนทั่วไปได้ซื้อหาสินค้าราคาประหยัดรวมถึงการได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ ในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอันได้แก่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีผู้อำนวยการกรมทางหลวงที่ 1 กลุ่มโอ จังหวัดลพบุรีอำเภอพัฒนานิคม ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอ พัฒนานิคม สถาบันการศึกษาใกล้เคียง พี่น้องประชาชน บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน และที่สำคัญได้รับการเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานณสถานที่แห่งนี้จากตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอก รวมถึงคณะกรรมการดำเนินการ ที่มามีส่วนร่วมในการทำให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาในวันนี้
การท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีท่านนายอำเภอพัฒนานิคม ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหาร ส่วนท้องถิ่นท้องที่ ท่านคณะกรรมการจัดงาน แขกผู้มีเกียรติรวมถึงเพื่อนสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีครับที่ได้มาร่วมในการเปิด งานแสดงสินค้าโอท็อปของดีเมืองลพบุรีนะครับใน ณสถานที่แห่งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากที่ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีได้กรุณาเล่าให้ถึงวัตถุประสงค์ต่างๆของการจัดงานนะครับก็คงจะเห็นว่า เป็นการที่เราจะได้ช่วย โดยเฉพาะช่วยการกระจายรายได้มาให้กับท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวด้านการ เอาสินค้ามาแสดงมาค้าขายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าโอท็อปซึ่งเป็นภูมิปัญญาของ พี่น้องประชาชนทั่วไปนั้นได้มานำเสนอกันณที่นี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ครับเป็นช่วงท่องเที่ยวในเขต ลพบุรีของเราโดยเฉพาะท่องเที่ยวในเขตอำเภอพัฒนานิคมนะครับที่จะไปเขื่อนป่าสักแล้วรวมถึงมาดู ทานตะวันที่กำลังมี ปลูกขึ้นอย่างเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องต่อไป ก็นับเป็นเรื่องที่ดีครับที่แต่ละภาคส่วนจะได้มาช่วยกระตุ้น เศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจจากสินค้าโอท็อป อยากจะนำเรียนว่าสินค้า ในรอบปีที่ผ่านมานะครับเรามีรายได้การท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีเนี่ยที่คิดเป็นตัวเลขก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทขึ้นไป นะครับในปีนี้ก็อยากจะให้กระตุ้นให้เพิ่มขึ้นในปี 2558 เพราะฉะนั้นก็ ฝากทุกภาคส่วนครับที่จะได้กรุณาทำยังไงให้จังหวัดลพบุรีมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราจะช่วยกันให้มีการกระตุ้นรายได้ทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเราดีขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่ได้กรุณาร่วมมือร่วมใจจัดงานในครั้งนี้ ให้เกิดขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานครั้งนี้งานแสดงสินค้าโอท็อปของดีเมืองลพบุรีที่ตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกในแห่งนี้นะครับก็จะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการและก็ขอให้พวกเรานั้นได้มีความสุขความสบายจากการท่องเที่ยว จากกิจกรรมครั้งนี้และก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุข ต่อไปในอนาคตบัดนี้ได้เวลาสมควรครับผมขอเปิด งานแสดงสินค้าโอท็อปของดีเมืองลพบุรีที่ตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกในครั้งนี้ครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่า
ครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาทิ้งท้ายด้วยข่าวสุดท้ายของจังหวัดลพบุรีเรานะฮะ ก็ข่าวนี้นะครับ โดยท่านผู้ว่าธนาคมจงจิระเป็นประธานเปิดตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกนะฮะที่อยู่พนานิคม หน้าเขื่อนป่าสักนั่นแหละครับคุณผู้ชม เป็นเรื่องราวที่ดีครับพร้อมด้วยเรื่องราวของ โอท็อป 4 ภาคนะครับสำหรับชาวจังหวัดลพบุรีนะฮะถ้าเกิดว่านึกว่าไม่ ทราบจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ขอเชิญนะครับได้ทุกๆวันโดยเฉพาะช่วง เทศกาลและก็งานปีใหม่ที่กำลังคืบคลานมานี้นะครับ สำหรับครั้งนี้ก็มีท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานการเปิดนะครับครั้งนี้ก็เป็นงานที่บอกว่าเนื้อที่กว่า 75 ไร่ ในอำเภอพัฒนานิคมนี้นะครับก็ต้องเป็นตลาดน้ำ แบบใหม่ก็คือให้ชื่อว่าตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกนะครับพร้อมกับมีของโอท็อปอีกเยอะแยะมากมายที่จะนำมาขายให้คุณผู้ชมได้นำไปฝากทางบ้านกันนะฮะติดต่อสถานที่ต่างๆหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวได้โดยคุณอีทและก็คุณเทพนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะก็ยินดีที่ต้อนรับประชาคมสู่อาเซียนนั่นเลยครับดีเดทีวีนิเจโปก็นำฝากมาฝากคุณผู้ชมกันและก็นำข่าวนี้มาเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับ ในเรื่องราวของดีเดทีวีประจำสัปดาห์นี้พร้อมกับอีกมากมายและหลายข่าว หลายๆข่าวกันนะครับแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุข ชื่นมื่นกันนะครับในช่วงเทศกาลงานปีใหม่นี้กำลังที่จะมาถึงในอีกเดือน2เดือนข้างหน้านี้นะครับสำหรับดีเจทีวีภูมิใจนำเสนอให้กับคุณผู้ชมหลายข่าวแล้วก็พร้อมด้วย
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติ
การที่ไปถ่ายทำที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะครับเป็นความสุขนะฮะความบันเทิงของคุณผู้ชมที่เป็นแฟนดีเดย์เคเบิลทีวีจังหวัดลพบุรีโดยคุณหมอวรศักดิ์ไกรฤกษ์นี่แหละครับในช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้นะฮะ 4 โมงถึง 5 โมงเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ฝากติดตามชม นะครับในช่วงเวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นอีก 1 ชั่วโมงนะฮะทั้งติดตามทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ YouTube ก็ Facebook ด้วยนะครับขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับกับข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้าย
ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญ นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะ
ดีเดย์ทีวีดีเจพจน์สุรสิทธิ์เป็นผู้นำเสนอ
ด้านบนเวทีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญประธาน
บ๊ายบายพูนๆไปก่อนนะฮะ เจอกันสัปดาห์หน้าครับยังไงติดต่อพูดคุยกันก็เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แหละครับสวัสดีครับ
ลิงทั้งหมดนะคะก็จะมอบให้กับท่านผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมเปิดงานนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านในอำเภอพัฒนานิคมนะคะประธานชมรมท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะคะ จากท่องเที่ยวกีฬานะคะจาก หน่วยงานต่างๆนะคะที่มาร่วมพิธีเปิดตรงนี้นะคะ ค่ะเมื่อท่านประธานตัดริบบิ้นนะคะก็จะเป็นการเปิดงานแสดงสินค้าโอท็อปนะคะณบริเวณ ตลาดน้ำบ้านนอกแห่งนี้อย่างเป็นทางการค่ะ ตอนนี้ไม่ว่าจาก ช่องไหนนะคะหรือว่านักข่าวนะคะผู้สื่อข่าวจาก ท้องถิ่นหรือว่าส่วนกลางนะคะก็จะได้บันทึกภาพแล้วก็ส่ง ภาพนี้นะคะ นับนะคะพร้อมนะคะ1 2 3ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะสำหรับการเปิดงานตลาดน้ำนะคะในส่วนของงานแสดงสินค้าโอท็อปนะคะตลาดน้ำบ้านนอกแห่งนี้นะคะสำหรับลิงนะคะสำหรับลิงที่ตัดออกไปนะคะจังหวัดด้วยนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะที่บริเวณจุดด้านนั้นเลยนะคะตรงนั้นเลยนะคะซึ่งเป็นทางเข้านะคะในเรื่องของตลาดน้ำบ้านนอกค่ะน้องๆที่ถือ นะคะทายาทของไม้ซูซูนะคะก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ มีต่างๆมากมายเลยนะคะด้านในนะคะในส่วนของด้านนอกนะคะก็จะมีสินค้าโอท็อปของดีของเมืองลพบุรีนะคะ
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hatty, hatty, hat ho. Hatty, hatty, hat ho. Hatty, hatty, hat ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse,